สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ต๊อบ อัยยวัฒน์ ประธานชาวไทย เลสเตอร์ซิตี้ ได้ทำการปลดหนี้เกือบ แปดพัน ล้าน หลังเข้ามาบริหารสโมสรได้ไม่นาน เลสเตอร์ซิตี้ ประกาศข่าวดีว่า อัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา ประธานสโมสรได้ทำการปลดหนี้จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านปอนด์ หรือว่าราวๆ เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท ที่มีต่อบริษัท King Power International เรียบร้อยแล้ว โดยก่อนหน้านี้นะครับ บริษัท King Power International ซึ่งเป็นของตระกูลศรีวัฒนประภา ได้ให้สโมสรเลสเตอร์ กู้เงินพร้อมดอกเบี้ย รวม หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านปอนด์ หรือว่าประมาณ เจ็ดจุดแปด พันล้านบาท ตลอดช่วง สี่ ปีที่ผ่านมา เพื่อเป็นเงินลงทุนในการก่อสร้างสนามฝึกซ้อมแห่งใหม่ และสนับสนุนการลงทุนของสโมสรในด้านต่างๆของทีมเป็นต้น ล่าสุดนะครับ มีการยืนยันว่าอัยยวัฒน์ได้แปลงหนี้คงค้าง รวมถึงดอกเบี้ยของสโมสร ให้เป็นทุนคืนบริษัท King Power International ทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อย โดยการแปลงหนี้เป็นทุนดังกล่าวนะครับ ช่วยให้สโมสรมีงบดุลการเงินที่แข็งแกร่งมากขึ้น สามารถลดต้นทุนดอกเบี้ย และเป็นการแสดงเจตนารมณ์ความมุ่งมั่นของบริษัท King Power International ในการสนับสนุนสโมสรระยะยาว นอกจากนั้นนะครับ นับเป็นครั้งที่สอง ซึ่งได้มีการดำเนินการแปลงหนี้ให้เป็นทุน โดยครั้งแรกเกิดขึ้นในปี สองพันสิบสาม ด้วยจำนวน หนึ่งร้อยสาม ล้านปอนด์ หรือว่าประมาณ สี่จุดหนึ่งเจ็ด พันล้านบาท โดยบิ๊กท็อปกล่าวถึงเรื่องนี้ว่า การรักษาความมั่นคงในระยะยาวของสโมสร มีความสำคัญต่อการเติบโตอย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นหลักการขั้นพื้นฐานในการลงทุนในอนาคตของสโมสรมาโดยตลอด เราต้องแน่ใจว่าเส้นทางที่เราจะก้าวต่อไป ต้องอยู่บนพื้นฐานการเงินที่มั่นคง และปลอดภัยที่สุด ผมเชื่อมั่นในเลสเตอร์ซิตี้ และเชื่อในสิ่งที่สโมสรทำให้กับแฟนบอลและชาวเมืองเลสเตอร์ รวมถึงแฟนบอลในประเทศไทยตลอดจนทั่วโลก ความศรัทธาที่ทุกคนมอบให้กับพวกเราในการบริหารสโมสร ด้วยความรับผิดชอบเป็นแนวทางในการตัดสินใจ และยังเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้สโมสรมีช่วงเวลาที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Leicester City Football Club หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ